มาอีกแล้วจ้า ไอโฟน สิบห้า Pro Max เครื่องนี้ลูกค้าติดฟิล์มแบบไม่คุมขอบแล้วก็ไม่เจาะโลโก้ ก็เลยมาที่หน้าร้านบอกว่าต้องการเปลี่ยนเป็นฟิล์มแบบด้านคุมขอบเจาะโลโก้ เพราะว่าลูกค้ากังวลมาก กลัวตัวเครื่องจะเป็นรอย ลูกค้าคิดถูกแล้วค่ะที่รีบมาเปลี่ยนฟิล์มแบบรอบตัวเครื่อง เพราะว่าถ้าติดแบบไม่รอบตัวเครื่อง เวลาเราใส่เคสเนี่ยก็อาจจะทำให้เคสกัดขอบได้ ซึ่งฟิล์มไฮโดรเจลของทางร้านนะคะ ใช้แล้วจะช่วยป้องกันเคสกัดขอบ ป้องกันตัวเครื่องเป็นรอย แล้วก็ป้องกันรอยขนแมวด้วย แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยมาติดฟิล์มไฮโดรเจลของทางร้านนะคะ พอเราลอกหรือแกะฟิล์มออกเนี่ยเขาก็จะไม่ดึงสีตัวเครื่องมาด้วยนะ สีตัวเครื่องก็จะไม่ถลอกเด้อ เพราะว่าฟิล์มไฮโดรเจลของทางร้านเป็นฟิล์มแท้ ไม่ใช่แผ่นสติกเกอร์ที่มาแปะๆ แล้วก็เวลาลอกออกเนี่ยก็ไม่ทิ้งคราบกาวไว้ด้วย ติดกันไว้ดีกว่านะ เพราะว่าถ้าไม่ติดแล้วตัวเครื่องเป็นรอยเนี่ย เวลาที่เราจะขายต่อหรือว่าส่งต่อเนี่ยก็อาจจะโดนกดราคาก็ได้เด้อ นี่เลยติดเสร็จแล้วก็เข้าเครื่อง buff แต่ถ้าใครไม่มีเครื่อง buff ก็ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงฟิล์มก็จะเซตตัวเองได้นะสำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อหรือว่ามาติดที่หน้าร้านก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะ